อุ้ย มาแล้ว โอ้ยังไงเลยครับ ก็มั่งยังไงเลยครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็พอผมคนหลังคันคือเก่าครับมื้อนี้ก็สิมาตกปลาอยู่ในห้วยครับ ห้วยนี้ก็เป็นห้วยที่ปล่อยน้ำมาจากห้วยสมงครับอ่างเก็บน้ำห้วยสมงพอดีมื้อนี้น่าจะปล่อยน้ำมาหลายน้ำขึ้นหลายครับ มื้อนี้ก็ เหยื่อใส่ครับ ก็ใส่เหยื่อของ อูฟิชชิ่งครับร้านอูฟิชชิ่ง ทางเขาห้วยสมงนี่แหละครับลาดเจริญ ถุงนี้ก็60 บาทครับเขามาตีได้เลยครับ มื้อนี้ก็เอาเบ็ดมาแค่2คันครับมา ตีเหรียญซื่อๆนี่แหละมาหานั่งตีเหรียญซื่อๆเอาเบ็ดมา2คัน บ่มาหลาย มาคนเดียว ลงเบ็ดไปแล้วครับ2คัน โอ้โห โอ้โห บูอยู่ครับ รูดเมื่อกี้เบ็ดเกือบตกน้ำเบ็ดเกือบตกน้ำเลยเมื่อกี้นี่ มาแล้วมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วไป มาแล้ว มาแล้ว ก็มั่ง มาแล้ว มั่ง แต้มแหลกมากแล้วครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเอาเร็วเอาเร็วครับ เอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็ว เอาเร็ว อุ้ย เอาเร็ว โอ้ยังไงเลยครับ ก็มั่งยังไงเลยครับ ตัวแต้มสองละ โอ้ กระมังไม่ใส่ใหญ่ครับ กระมัง ใส่ใหญ่ บรรยากาศห่วยครับ เบ็ดสองคันมานี่ กระมังครับ กระมังครับอีกแล้ว กระมัง กลับแล้วครับ มาเที่ยง ตอนนี้ครับ บ่าย 3:30เบ็ดสองคัน พอได้ดึงอยู่ครับ เบ็ดสองคันมานี่ ก็ได้สามหลุดไปสองครับ เบ็ดเกือบตกน้ำ ผลงานมื้อนี้ครับ เบ็ดสองคัน ได้ปลาสามตัว ปลากระมัง แต่ก็ไม่ได้ใส่ใหญ่ๆครับ กระมังไม่ใส่ใหญ่ ได้สามตัว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับ